สวัสดีค่ะ คลิปนี้มาดูวิถีชีวิตแบบใหม่แบบ New Normal กันค่ะ เริ่มจากการเข้าห้าง เราต้องสแกน QR เพื่อเป็นการเช็คอินว่าเราได้เข้ามาใช้บริการที่นี่เวลานี้ โดยการเข้าไปที่แอป ไลน์ กดค้นหาแล้วก็สแกน หรือเข้าไปที่ Facebook ก็ได้ กดแว่นขยายแล้วก็กดเพื่อสแกนได้เลยค่ะ และเมื่อเราใช้บริการร้านค้าอะไรในห้าง เราก็ต้องสแกน QR เช็คอินก่อนใช้บริการ และเช็คเอาท์หลังใช้บริการด้วยนะคะ วิธีการนี้อาจจะดูยุ่งยาก แต่วิธีนี้สามารถทำให้เราเช็คได้ว่าเราได้ไปที่ไหนหรือไปจุดไหนมาบ้าง เผื่อว่ามีใครติดเชื้อโควิด มาร่วมใช้บริการในสถานที่ที่เราได้ไปมา ทางสบค ก็จะส่งข้อมูลเข้าเบอร์ที่เราได้ลงทะเบียนไว้ เพื่อที่จะให้เราได้รู้ตัว ก็ถือว่าเป็นการควบคุมโควิดในส่วนที่เราทุกคนต้องร่วมมือกันนะคะ และอีกสิ่งหนึ่งที่แต่ละร้านค้าจะต้องมีนะคะ ก็คือจะต้องมีจำนวนแสดงหน้าร้านให้เห็นว่าร้านค้าร้านนี้สามารถให้บริการลูกค้าได้กี่ท่าน แบบนี้นะคะ สำหรับคนที่ไม่มีสมาร์ทโฟน หรือไม่มีแพ็กเกจอินเทอร์เน็ต ก็สามารถลงบันทึกเช็คอินเช็คเอาท์ในสมุดที่ห้างได้เตรียมไว้ตรงทางเข้าออกของห้างนะคะ หวังว่าทุกคนจะยอมเสียสละเวลาเล็กๆน้อยๆ เพื่อร่วมมือร่วมใจกันฝ่าวิกฤตนี้ไปด้วยกันค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ ส่งต่อข้อมูลที่เป็นประโยชน์ให้กับคนรอบข้างด้วยนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ